เอาละครับ มอไซค์ 125 ซีซีนะครับ ไม่เกิน 125 ซีซี พรบภาษีขาดนะครับ ขาดประมาณ 2 ปีกว่านะของผมอันนี้คือขาดไปแล้วนะ อันนี้ปี 65 ใช่ป่ะ อันนี้ปี 63 ที่มันขาดไปใช่ป่ะ ก็คือมันขาดมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไปต่อใหม่ คือเราแค่เอารถเข้าไปตรงที่มันเป็นตลอใช่ไหมครับ เอาไปเสร็จปุ๊บก็ไปบอกเขาบอกว่าเอารถมาตรวจสภาพ แต่รถก็ต้องมีกระจกมีนู่นนี่นั่นให้ครบนะครับมีอะไรให้ครบ ท่อก็ไม่ต้องดังมากนะครับ ท่อห้ามดังเลยแหละ หลังจากนั้นเราก็ไปให้ตลอตรวจ พอเขาตรวจเสร็จปุ๊บเราก็ถามเขาเลยว่า พี่มันสามารถ พี่เอ้ยไม่ใช่เลยพี่สามารถต่อให้ผมได้ไหม เอา ไปต่อก็คือจะประมาณว่าจ้างเขาต่ออีกรอบนึงอะประมาณเนี้ย มันจะมีคนรับต่อแบบนี้อยู่นะครับ คือเราต้องเอารถไปตรวจสุขภาพอะไรเอารถไปตรวจสภาพ แล้วก็ให้เขาไปต่อภาษีให้เราต่อเลยอะไรประมาณนี้ ก็คือมันจะมีตลอที่รับทำนะครับ ก็ลองไปดูก็คือของผมอ่ะมันก็รับทำให้ มาดูค่าเสียหายที่ผมเจอไป นะครับ 819 บาท ก็คือมันขาดไป 2 ปีกว่านะ มันจะมีรายละเอียดอยู่ในใบบอกอยู่แต่คือ ของผมมัน ไม่ได้เอามาด้วย โอเคครับ ค่าเสียหายก็ประมาณนี้นะ2 ปีนิดๆนะครับ 2 ปี 819 บาท ก็คือเราสามารถต่อเสร็จปุ๊บ ประมาณสักวันต่อไป 6 โมงเย็นน่ะ ของวันรุ่งขึ้นน่ะ เราสามารถไปรับได้เลย สามารถไปรับไอ้ใบตัวนี้ได้เลย ก็คือไปรับตรงที่เราไป ฝากเขาต่อนะครับ ตามตลอตรงไหนก็ได้นะครับผม ลองไปจ้างเขาต่อดูก็คือมันบวกไม่เยอะนะครับ คือผมไปเจอ ในเพจหนึ่งใน Facebook อ่ะ ก็คือเขาจะบอกว่า ต่อภาษีต่อพรบอะไรพวกเนี้ย รับจ้างต่อถ้าเกิดไม่เอารถไปตรวจสภาพ เขาจะบวกนู่นนี่นั่นเข้าไปของผมถามแล้วก็อยู่ประมาณ 1,700 โอ้โหโคตรแพงเลย 1,700 ใช่ปะแต่ผมเอารถไปตรวจสภาพเองแล้วก็ไปทำเอง819 บาท ก็จะประมาณนี้ก็คือมันจะถูกกว่านั่นเองนะครับ โอเคครับก็คือ ผมก็ไปเจอร้านซ่อมมอไซค์ด้วยนะเขาก็รับต่อเหมือนกันบางร้านนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้แหละรีบๆไปต่อกันนะถ้าเกิดเกิน3 ปีขาดมานี่เสียตังค์เยอะเลยจะบอกให้ โอเคครับของผมแต่ไม่ดัง ก็ยัง ตรวจสภาพรถผ่าน